กราบสวัสดีสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับช่อง TANWA Chanel วันนี้เราจะพาทุกคนมารีวิวเพื่อนในห้องกันนะครับ คนแรกเลยครับ
โยครับ บอลครับ
บอลครับ
บอลนูนครับ ชื่อพีครับ ไปครับ
มาครับ
ปอมครับ ชูครับ ตาครับ
โอปอค่ะ
ชื่อเต้ครับ ชื่อแดนครับ ชื่อสมศักดิ์ครับ สมศรีครับ
ชิโนครับ
ชื่อต้นครับ
ชื่อกาครับ ชื่อตาครับ
ชื่อเต้ยครับ
ชื่อคิมครับ
ชื่อภูครับ
ชื่อเทนครับ
อามครับ ชื่อเจครับ
กล้าครับ
ซีครับ นี่ครับไหนครับ เซตครับ ชื่อเดียวครับ พีครับ ไหนครับ ชื่อชินครับ